หมอน้ำพาทัวร์ในวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆค่ะ มารีวิวในการฉีดโมเดอร์นากันค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ วัคซีนโมเดอร์นาก็เข้าสู่ประเทศไทยแล้วค่ะ หลายๆ คนจองไว้ข้ามปีนะคะ ก็จะได้ฉีดกันแล้ว โดยที่อันดับแรกค่ะ ก่อนที่เราจะไปฉีดนะคะ เราต้องรู้กันก่อนค่ะว่า ตกลงแล้วโมเดอร์นาคือวัคซีนอะไรนะคะ ต้องเริ่มเลยค่ะที่ว่าโมเดอร์นานะคะ ก็เป็น messenger RNA หรือที่เราเรียกว่า mRNA นะคะ เหมือนกับวัคซีนไฟเซอร์เลยค่ะ ซึ่งนะคะเราจะฉีดด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดครบโดสเนี่ยจะฉีดด้วยกัน 2 เข็มด้วยกันนะคะ โดยที่เข็ม 1 กับเข็ม 2 เนี่ยจะห่างกันคร่าวๆประมาณ 4 สัปดาห์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนเลยโมเดอร์นานะคะก็จะสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ต่อสายพันธุ์เดิมเนี่ยจะได้ถึง 94% นะคะ คือป้องกันการติดเชื้อหรือป้องกันความรุนแรงหลังจากติดเชื้อแล้วนะคะ ไม่ได้บอกว่าคนฉีดแล้วจะไม่ติดนะคะ ติดได้แต่ว่าความรุนแรงจะลดลงไปเรื่อยๆค่ะ แล้วโมเดอร์นานะคะก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วนะคะ ประมาณ 14 วันก็จะมีภูมิต้านทาน แต่ถ้าตอนนี้นะคะเรามีสายพันธุ์เยอะแยะมากมายนะคะ อย่างเช่นสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็สายพันธุ์โอมิครอนค่ะที่เพิ่งเข้ามาในขณะนี้แต่ยังไม่ได้เข้าสู่ไทยตอนนี้นะคะ เข้ามาหลาย ๆ ประเทศแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการสร้างภูมิคุ้มกันของโมเดอร์นาต่อสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อย ๆ นะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันค่ะว่าใครจะสามารถฉีดวัคซีนโมเดอร์นาได้ วัคซีนโมเดอร์นานะคะ ได้รับการยอมรับค่ะจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะคะว่าสามารถฉีดได้โดยที่นะคะ 1 นอกจากคนที่อายุมากกว่า 12 ปีแล้วนะคะ ยังเป็นคนท้องค่ะ แต่ว่าต้องตั้งครรภ์มากกว่า 12 สัปดาห์เป็นต้นไปนะคะ 3 ค่ะ คนที่อายุมากกว่า 65 ปีนะคะ หรือมีโรคเรื้อรังก็สามารถฉีดได้ แต่ถ้าเกิดใครกังวลนะคะว่าเรามีโรคประจำตัวหลายโรคเลยแล้วมีแพ้ยาด้วยก็สามารถปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนได้นะคะ อย่างเช่นมีบางคนค่ะถามหมอมาว่าเราเนี่ยเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองหรือว่า SLE สามารถฉีดได้ไหม อันนี้อยากให้ปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนค่ะ เพราะว่าบางกรณีเนี่ยถ้าโรคไม่ได้รุนแรงนะคะ ก็สามารถฉีดได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ค่ะที่ทวีปยุโรปนะคะ มีหลายประเทศเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวีเดนหรือว่าเดนมาร์กนะคะ ได้ระงับการใช้วัคซีนโมเดอร์นาไปตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ในคนที่อายุต่ำกว่า 30 ปีค่ะ เนื่องด้วยว่าวัคซีนโมเดอร์นาและไฟเซอร์นะคะ สามารถกระตุ้นทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่อายุ 12 ถึง 30 ปีนะคะ เรามาดูจากวิธีการเตรียมตัว ให้ป้องกันภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบกันต่อเลยค่ะ เราก็มาสู่วิธีการเตรียมตัวนะคะ ป้องกันค่ะภาวะแทรกซ้อนหรือว่าผลข้างเคียงในการฉีดวัคซีนโมเดอร์นากันค่ะ ข้อแรกนะคะ คือต้องเตรียมร่างกายเราให้พร้อมก่อนค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็คือบางคนบอกว่าเรานอนน้อยอยู่แล้วเป็นอะไรไหมคะหมอ คือจริงๆเนี่ยนอน 4-6 ชั่วโมงก็เพียงพอแล้วนะคะ ถ้าเรานอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพหรือว่าหลับสนิทค่ะ 2นะคะก็คือว่าพยายามหลีกเลี่ยงค่ะ งดชากาแฟน้ำอัดลม ถ้าเกิดบางคนนะคะ ที่ทานชากาแฟแล้วใจสั่นอยากจะให้หลีกเลี่ยงไปก่อน แต่สำหรับใครค่ะที่ว่าดื่มชากาแฟแล้วก็ปกติดีสามารถดื่มได้ค่ะ 3 นะคะนั่นก็คือว่างดออกกำลังกายอย่างหนักค่ะจริงๆแล้วนะคะไม่ได้มีคำห้ามว่าห้ามออกกำลังกายแต่สำหรับใครที่อายุ 12-30 ปีนะคะที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบค่ะควรงดออกกำลังกายอย่างหนักนะคะสัก 1-2 วันก่อนฉีดแล้วก็หลังฉีด 1 อาทิตย์ค่ะและ 4 นะคะนั่นก็คือว่าหลังฉีดมาแล้วให้งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะต้องสังเกตอาการหลังฉีดค่ะดังนั้นนะคะหลังฉีดเสร็จเนี่ย 48-72 ชั่วโมงค่ะควรงดดื่มแอลกอฮอล์นะคะและข้อ 5 ค่ะใครที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะคะไม่ควรหยุดยาเองค่ะรับประทานยาโรคประจำตัวไปด้วยนะคะหรือถ้าเกิดว่ามีใครมีความกังวลนะคะสามารถปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนไปฉีดได้ค่ะเมื่อเราทราบวิธีการเตรียมตัวเบื้องต้นก่อนไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นากันแล้วนะคะต่อไปค่ะเราต้องทราบผลข้างเคียงเพื่อรับมือกับผลข้างเคียงนั้นๆค่ะข้อแรกนะคะเราต้องมาที่ผลข้างเคียงที่พบได้บ่อยค่ะนั่นก็คือเป็นไข้นะคะหลังฉีดหรือว่าปวดบริเวณที่ฉีดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทั่วๆร่างกายหรือว่าอ่อนแรงอ่อนเพลียได้นะคะซึ่งอาการพวกนี้ค่ะจะพบได้หลังฉีดเลยนะคะแต่ก็ส่วนใหญ่จะไม่เกิน 1 อาทิตย์ค่ะแต่ประเด็นที่2นะคะอีกอย่างหนึ่งที่พบแล้วก็พบได้บ่อยมากๆหลังจากฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะคะนั่นก็คือการที่เรียกว่า COVID arm ค่ะคือตำแหน่งที่ฉีดนะคะจะมีการบวมแดงรอบๆนะคะบริเวณต้นแขนนะคะเป็นผื่นแดงเป็นปื้นซึ่งถ้าใครมีอาการแบบนี้นะคะไม่ต้องตกใจค่ะปกติจะหายได้เองนะคะหลังจากที่เป็น 1-2 สัปดาห์ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกคันมากนะคะสามารถหาสเตียรอยด์อ่อนๆมาทาได้ค่ะแล้วอีกข้อหนึ่งนะคะประเด็นที่3ค่ะที่จะพบได้อีกเช่นเดียวกันก็คือคลำได้ก้อนบริเวณรักแร้นะคะตำแหน่งที่เราฉีดอย่างสมมติว่าเราฉีดแขนข้างซ้ายก็จะคลำได้ก้อนค่ะบริเวณรักแร้ด้านซ้ายนะคะซึ่งเกิดจากต่อมน้ำเหลืองบริเวณนั้นโตค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหายได้เอง 1-2 สัปดาห์แต่ถ้าเกิด 3 สัปดาห์แล้วไม่หายนะคะให้รีบไปพบแพทย์ค่ะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันก็จะมีผลข้างเคียงบางอย่างนะคะที่เราควรจะรีบกลับไปพบแพทย์เลยโดยเฉพาะใครที่ฉีดแล้วอายุต่ำกว่า 30 ปีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะนั่นก็คืออาการที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจหรือว่าเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะคะที่เราจะต้องกลับไปพบแพทย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นใจสั่นนะคะหลังจากฉีดนะคะหัวใจเต้นเร็วค่ะแล้วก็รู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะหรือว่ามีไข้อ่อนเพลียไม่มีแรงเป็นมากกว่า1สัปดาห์ไปแล้วนะคะถ้ามีอาการตามนี้ควรจะรีบกลับไปพบแพทย์นะคะส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะที่หลายๆคนถามมาเรื่องการฉีดวัคซีนไข้เพราะว่าก่อนที่วัคซีนโมเดอร์นาจะเข้ามานะคะเราก็ฉีดวัคซีนตัวอื่นไปกันบ้างแล้วนะคะแล้วจะทำอย่างไรนะคะเราจะแยกเป็น2ประเด็นค่ะประเด็นแรกสำหรับใครที่ฉีดครบมาแล้ว2เข็มนะคะแล้วจองโมเดอร์นาไว้ค่ะนั่นก็คืออย่างเช่นใครที่ฉีดซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มครบ2เข็มไปแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะประมาณ3เดือนเป็นต้นไปนะคะ 3-6 เดือนค่ะก็สามารถไปฉีดโมเดอร์นาได้อีก1เข็มนะคะก็คือเป็นเข็มกระตุ้นแต่สำหรับใครค่ะที่ฉีดวัคซีนแอสตราครบ2เข็มแล้วนะคะสามารถเว้นได้ 5-6 เดือนเลยค่ะ แล้วก็ค่อยไปฉีดโมเดอร์นาอีก 1 เข็ม ก็คือเป็นวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยหลายๆคนนะคะ แพทย์หลายๆประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นดรแอนโทนีนะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกาก็แนะนำว่าเราควรจะต้องฉีดอย่างน้อย 3 เข็มเป็นต้นไปนะคะ ส่วนสำหรับใครค่ะที่ฉีดแค่เข็มเดียวเอง อย่างเช่น บางคนฉีดซิโนแวคหรือว่าซิโนฟาร์มแค่ 1 เข็มนะคะ หลังจากนั้นค่ะถ้าภายใน 1 เดือนก็สามารถไปฉีดโมเดอร์นาได้อีก 1 เข็มให้ครบ 2 เข็ม แต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะ ฉีดซิโนแวคหรือซิโนฟาร์มไปแล้ว 1 เข็ม แต่ว่าทิ้งระยะนานค่ะ นานเกิน 1 เดือนไปแล้วให้ไปเริ่มใหม่เลยค่ะ คือฉีดโมเดอร์นาใหม่เลยนะคะ ให้ครบ 2 เข็มค่ะ ห่างกันอย่างน้อย 1 เดือนนะคะ ส่วนอีกกรณีค่ะ นั่นก็คือการฉีดแอสตราไปแล้วเข็มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีอีกสูตรหนึ่งก็คือแอสตราแล้วตามด้วยโมเดอร์นาเป็นเข็มที่ 2 ห่างกัน 1 เดือนนะคะ ก็เป็นสูตรที่องค์การอนามัยโลกรับรองค่ะ ว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการฉีดโมเดอร์นา2 เข็ม หรือเทียบเท่ากับการฉีดไฟเซอร์ 2 เข็ม แล้วยังเป็นสูตรที่ปลอดภัยด้วยค่ะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ก็ลองหาดูนะคะว่าเราจะไปฉีดสูตรไหนดี ถ้าบางคนไม่อยากไขว้เราก็ต้องพยายามหาวัคซีนให้ได้เหมือนๆกันนะคะ ลองดูนะคะ
ใช่
ก็คืออันนี้ถ้าเกิดเป็นก็คือเป็นหน่วย 100 ไมโครกรัมถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือ 100 ไมโครกรัมก็คือ 0.5 ซีซีเนาะขวดหนึ่งมันจะดอได้
ใช่ค่ะ
10 โดส
หลังฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะให้พักสังเกต
ไม่แน่ใจว่า กี่โดสเนี่ย
ได
อาการที่ห้อง้ถัดไปนะคะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ หลังจากที่หมอนะคะไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นามานะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อคืนเนี่ยแทบไม่ได้นอนเลย เพราะว่าเป็นไข้ตลอดเลยค่ะ ต้องตื่นมารับประทานยาพารานะคะ ทุก 4-6 ชั่วโมงเลย แต่ยังดีนะคะว่าหลังจากที่ทานพาราไปแล้วอาการปวดแขนก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนอาการใจสั่นหน้ามืดหรือว่าปากบวมหน้าบวมตอนนี้ยังไม่มีนะคะ อย่างไรก็ตามเพื่อนๆอย่าลืมลองสังเกตอาการหลังฉีดนะคะ จริงๆเนี่ยอยากให้สังเกตนานจนถึง 1 เดือนเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ หมอจะมารีวิวอะไรเพื่อนๆอย่าลืมคอยติดตามนะคะ